วันนี้เราจะมาทำ เค้กกล้วยหอมกันนะคะ อันดับแรกเลยก็นำกล้วยหอม2ผลค่ะ มา ทำการ
Fly me to the moon and let me play among those stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me.
Where do I begin? The great love story that is older than the sea. The great love story that belongs to you and me. Dum dum dee doo da dum dee dum dee dee. Where do I start?
Strumming my pain with his fingers, telling my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song.
On a dark desert highway, cool wind in my hair, warm smell of fajitas rising up through the air. Up ahead in the distance, saw a shimmering light.
เบกกิ้งโซดานะคะ
My head grew heavy and my legs grew tired.
นี่เราใช้ประมาณ
Had to stop for the night.
2ช้อนนะคะ
First I was afraid, I was petrified,
แล้วก็ถ้าเป็นวานิลาก็
kept thinking I could never live without you by my side.
ถ้าใครเป็น ผงให้เติมตอนนี้ถ้าเกิดเป็นใครเป็นน้ำ ก็ไป
And then I spent so many nights just thinking how you did me wrong.
ผสม ที่ส่วนของน้ำนะ คะ
And I grew strong, and I learned how to get along.
จากนั้น เราก็ทำการ ร่อนค่ะร่อน
And so you're back from outer space. I just walked in to find you there with that sad look upon your face.
เดี๋ยวเราร่อนเสร็จเรามาดูกันนะ คะว่า มันไม่ถนัด เดี๋ยวร่อนแป้งกันเสร็จแล้วเดี๋ยว
I should have changed the stupid lock.
มา
I should have made you leave your key.
ดูนะ คะ
If I'd have known for just 1 second,
จากนั้นเราจะ นำไข่กับ
you'd back to bother me.
น้ำตาลนะคะ มาผสมกันแล้วก็ตีให้เนียนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
Let me play among those stars. Let me see what spring is like
Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? Do you think I'd crumble?
on Jupiter
Do you think I'd lay down and die?
and Mars.
Oh, no, no, no.
Fly me to the moon,
I will
The great love
let
survive
story that is
me
as long as I
swing
older than the sea.
know how to love.
among those
The
I know I'll stay
stars.
great love story that
alive. I've got all my
Let
belongs
Life to live, all my love to give, and I'll survive. I will survive. Well, it took all the strength I had from
With his fingers,
just trying hard to mend the pieces of my broken heart. And so you felt like
จากนั้นเราก็นำไข่1ฟองนะคะกับ น้ำตาลทรายแดง1ถ้วยนะคะ มาผสมกันแล้วก็ตีให้ไข่กับน้ำตาล ติตั้งยอดขึ้นเนียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ หลังจากตีแล้วเป็นยังไงเดี๋ยว ติดตามต่อไปนะคะ เดี๋ยวพักตีไข่แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ เมื่อ ตัว ไข่แดงกับ น้ำตาลเข้าที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมส่วนผสมของ แป้ง ลงไปทีละนิดนะคะ แล้วค่อยๆตะล่อมคนไปก่อนนะคะ โอเค พอส่วนผสมของแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำ น้ำมันนะคะ ขอให้เป็นน้ำมันพืชแต่ว่าไม่ใช่น้ำมันปาล์มนะคะ1ถ้วยตวงนะคะ ตวง แล้วก็ผสมไปนะคะ อันนี้ถ้วยตวงเราใช้ถ้วยตวงของแห้งนี่เลยนะคะ1ส่วน 1ถ้วยนะคะ นี่เราแอบเติมน้ำมันปกติไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่พอค่ะน้ำมันเรา แต่ก็ขอให้เป็นน้ำมัน จากพืชนะคะ แล้วก็ไม่ใช่น้ำมันปาล์มนะคะ อย่าใช้น้ำมันปาล์ม จากนั้นเราก็เทลงไปตอนนี้เลยค่ะ จึ๊บ จากนั้นก็นำเกลือนะคะ ปรุงรสนิดนึง นิดนึงนะคะ คือให้เขาตัดรสขึ้นมานิดนึงค่ะ ประมาณ1หยิบมือแค่นี้นะคะ โอเค เขาจะได้ตัดรสให้ความกลมกล่อมนิดนึงไม่หวานจัดจนเกินไปนะคะ จากนั้นเราก็ ค่อยๆคนค่ะ ค่อยๆคน อย่าให้เป็นเม็ดนะคะ ค่อยๆคน ค่ะเมื่อเป็นตัวแป้งนี่แล้วนะคะ เราก็จะทำเป็นคล้ายๆกับหลุมตรงกลางนะคะ แล้วเราก็นำ กล้วย และนม ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กล้วยนี่ถ้าเกิดใครไม่อยากจะ ให้มันดำนะคะ ก็ก่อนนำไปปั่นหรือนำไปบี้ก็ใส่น้ำมะนาวไปด้วย1ลูกนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยนมค่ะ นม ก็มาคนให้เข้ากันเลยนะคะ ค่อยๆนะคะ ตะล่อมตะล่อม เค้กกล้วยหอมนี่จะเป็นเบสิกเค้กเลยนะคะ ไม่มีอะไรไม่ได้ทำอะไรค่ะ แค่นำส่วนผสมต่างๆมาคนให้ เข้ากันนะคะ แต่ว่าต้องเข้ากันจริงๆนะคะ อย่าให้เป็นแป้งเป็นเม็ดนะคะ ต้องพยายาม ชามผสมนี้สงสัยเดี๋ยวคราวหน้า ต้องซื้อมาเปลี่ยนแล้วค่ะ เพราะว่าชามนี้คงใส่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราไว้ซื้อเป็นชามมืออาชีพมาเลยแล้วกันนะคะ ชามใหญ่เป็นสแตนเลส ขณะตีนี้กลิ่นกล้วยหอมขึ้นมามากเลยค่ะ แต่สูตรนี้เราจะไม่ใส่เนยนะคะ เราจะ ใส่ น้ำมันพืชนะคะ น้ำมัน โอลิฟออยล์ค่ะ น้ำมันมะกอกแทน ใกล้แล้วนะคะ ใกล้เข้าแล้ว
Fly me to the moon and let me play among those stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me.
Where do I begin? The great love story that is older than the sea. The great love story that belongs to you and me. Dum dum dee doo da dum dee dum dee dee. Where do I start?
Strumming my pain with his fingers, telling my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song.
First I was afraid, I was petrified,
อันนี้เสร็จแล้วนะคะ โอ้ เรามาเปิดดูกัน
kept thinking I could never live without you by my side.
เลยค่ะ
And then I spent so many nights just thinking how you did me wrong.
เราลองมา ใช้ส้อม
And I grew strong, and I learned how to get along.
จิ้ม ฟันก็ได้นะคะ เล็ก
And so you're back from outer space.
ๆจิ้มดูว่าเขา
I just walked in to find you there with that sad look upon your face. I should have changed the stupid lock. I should have made you leave your key. If I'd have known for just 1 second, you'd be back to bother me. Go on now, go. Walk out the door.